ทีนี้เห็นเรื่องของการขับขี่แบบนี้แล้วเนี่ยจริงๆโทษปรับของคดีที่ผิดพรบจราจรทางบกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายครั้งเนี่ยเด็กแว้นเอ่ย
ค่ะ อา
ไม่ใส่หมวกกันน็อกเอ่ยฝ่าไฟแดงเอ่ยก็ยังคงเกิดขึ้นเป็นประจำเพราะว่าปรับมันก็ไม่ได้ปรับมากจ่ายแล้วมันก็จบทีนี้คุณผู้ชมครับเรื่องของการปรับโทษเนี่ยวันนี้เป็นวันแรกที่มีการเริ่มต้นใช้กฎหมายที่เรียกว่าปรับตามพินัยประชาชนอ่ะใครแปลว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ
ปรับตามพินัยประชาชนเนี่ยแปลว่าอย่างนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้ผบตรเนี่ยมีคำสั่งแล้วก็ลงนามแจ้งเวียนไปยังตำรวจเรื่องการปรับกฎหมายแบบใหม่ปรับแบบพินัยให้กับประชาชนทั่วประเทศได้เข้าใจว่าปกติแล้วเนี่ยการกำหนดโทษทางอาญา โทษอาญาก็คือมีจำคุก ถูกปรับก็ด้วยอะไรก็ด้วยแต่ว่าหลักๆก็คือโทษทางอาญาจะมีการสั่งจำคุกแล้วก็จะมีการจดหรือว่าบันทึกประวัติอาชญากรรมเอาไว้ทีนี้คนบางคนนะครับเป็นผู้กระทำความผิดที่มีฐานะยากจนไม่สามารถที่จะจ่ายค่าปรับได้ก็จะถูกนำตัวไปกักขังแทนค่าปรับในเรือนจำต้องไปอยู่ในเรือนจำต้องเข้าคุกแบบนี้แล้วกลายเป็นว่ามีประวัติอาชญากรติดตัวแล้วเรือนจำบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นทุกวันนี้ก็มีปัญหานักโทษล้นเรือนจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คดีจิ๊บจ้อยเนี่ยไม่ควรจะต้องเอาตัวผู้กระทำความผิดเข้าไปอยู่ในคุกเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับก็เลยมีการคิดว่างั้นมันต้องปรับปรุงกฎหมายในการกำหนดโทษทางอาญาหรือลงโทษให้เหมาะสมกับสภาพความร้ายแรงถ้ามันโทษนิดเดียวมันไม่ใช่โทษใหญ่หลวงอะไรเอาเป็นว่าปรับให้มันรับโทษอย่าเกินสมควรมันก็เลยมาสู่วิธีคิดว่าต้องมีการปรับแก้กฎหมายด้วยการออกกฎหมายที่เรียกว่าพรบว่าด้วยการปรับเป็นพินัย โทษที่จะเอามาใช้คุณผู้ชมครับหนึ่งต้องไม่ร้ายแรงที่จะไปปรับเปลี่ยนเขาได้ไม่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยไม่กระทบต่อศีลธรรมอันดีไม่ขัดกับส่วนรวมอย่างเช่นคุณไม่พกใบขับขี่อ่ะแบบนี้ไม่พกใบขับขี่สูบบุหรี่ในจุดห้ามสูบจอดรถขายผลไม้ริมทางสาธารณะไม่ใช่ความผิดร้ายแรงที่จะต้องยัดคนพวกนี้เข้าไปอยู่ในคุกแล้วสิ่งที่ทำได้ก็คือว่า ให้จ่ายค่าปรับจ่ายค่าปรับปุ๊บก็จบและต้องไม่มีการบันทึกประวัติอาชญากรรมต้องไม่พาตัวไปกักขังใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับให้ผ่อนชำระได้ด้วยนะค่าปรับที่ว่าถ้าไม่สะดวกจ่ายเป็นก้อนใหญ่ค่อยๆทยอยจ่ายก็ได้ซึ่งทางทีมข่าวเนี่ยโทรศัพท์พูดคุยกับตำรวจนายหนึ่งถึงเรื่องนี้นะครับก็ยอมรับนะว่ากังวลครับกับการใช้พรบปรับเป็นพินัยเนื่องจากเนื้อหากฎหมายที่ระบุว่าตำรวจที่จับต้องเป็นสารวัตรขึ้นไปอาจจะทำให้ คนไม่กลัวกฎหมาย
ค่ะ
มันแค่จ่ายค่าปรับไงเดี๋ยวมันก็จบแล้วจบแล้วไม่เป็นไรให้ผ่อนชำระได้อีกแล้วกลัวคนจะทำผิดซ้ำซากมากขึ้นตำรวจก็ไม่กล้าจับด้วยคุณผู้ชมแล้วอีกอย่างหนึ่งเอาจริงเท่าที่ฟังดูรายละเอียดกฎหมายมันขัดแย้งและยังไม่ค่อยชัดเจนครับ
ถามว่ากังวลไหมก็กังวลเพราะว่าผู้ที่ทำผิดจริงๆอะนะก็จะทำผิดมากขึ้นเพราะว่าเรา ไม่มีอำนาจที่จะไปทำอะไรเขาได้มากมายตามกฎหมายที่บัญญัติไว้พอมันจะเข้าสู่กฎหมายอีกฉบับหนึ่งซึ่งมันยังขัดแย้งกันอยู่ทีนี้ ความชัดเจนของตลก่อนว่าแนวทางการปฏิบัติจะให้ทำยังไงต่อไปหลังจากนี้
อ่ะช่วงนี้ปรับกฎหมายกันบ่อยเหมือนกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะเป็นเรื่องของใบสั่ง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมให้ดุลให้ให้โต้แย้งได้
ค่ะ ค่ะ
มาอันนี้เป็นเรื่องของการปรับตามพินัยอีกแล้ว
เออ
คนงงแปลว่าอะไร
เป็นเป็นศัพท์ใหม่ที่พวกเราต้อง
เออ
ต้องเรียนรู้นะ เพราะมันก็ใกล้ตัวเหมือนกันนะคะ
มันเป็นสิทธิ์ในการที่จะใช้กฎหมายตัวนี้ด้วยของคนไทย
ค่ะ